안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง fromis_9 กันนะครับแล้วก็ Gyuri จาก fromis_9 นั่นเองในตอนนี้นะครับได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมาที่ทำให้แฟนๆเนี่ยช็อกกันมากๆโดยเฉพาะเมนของ Gyuri นะครับที่ถึงกับอึ้งแล้วก็ช็อกกันมากๆเลยกับข่าวนี้นั่นก็คือข่าวการประกาศสิ้นสุดสัญญากับค่าย PLEDIS รวมไปถึงสิ้นสุดสัญญาการเป็นสมาชิกของ fromis_9 นะครับจาก jang gyuri นั่นเอง ซึ่งถือว่าข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่ทำให้เหล่าแฟนคลับของ fromis_9 หลายๆคนเนี่ยงงกันไปเลย โดยเฉพาะเมนของ Gyuri นะครับที่อยู่ๆเนี่ยข่าวนี้ก็ประกาศออกมา โดยที่ไม่มีสัญญาณอะไรก่อนหน้านี้เลยนะครับและก็ในตอนนี้นะเนี่ย fromis_9 กำลังไปได้ดีมากๆเรียกได้ว่ากระแสความนิยมนั้นกำลังก้าวกระโดดขึ้นมาจากเดิมเนี่ยมากๆเลยนะครับและก็มีข่าวออกมาว่า Gyuri นั้นจะสิ้นสุดการเป็นสมาชิกของ fromis_9 แล้วก็จะไม่ต่อสัญญากับทาง PLEDIS แล้ว ซึ่งในตอนนี้นะครับทาง PLEDIS นั้นก็ออกมาแจ้งกับแฟนๆ โดยการประกาศไว้ด้วยกันทั้งหมด 3 ภาษาด้วยกันนะครับ ซึ่งข้อความเนี่ยก็มีอยู่ประมาณว่า สวัสดีนี่คือ PLEDIS Entertainment เราอยากจะแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจมากๆเลยต่อแฟนๆ ทุกๆ คนที่ให้การสนับสนุนและให้ความรักกับ fromis_9 มาโดยตลอด เราต้องการให้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับกิจกรรมในอนาคตของ fromis_9 เพราะ fromis_9 หลังจากนี้ไปจะกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกเพียง 8 คน ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ และจะได้พบกับแฟนๆ ของพวกเขาในกิจกรรมที่ญี่ปุ่นที่กำลังจะมาถึงและกิจกรรมอื่นๆ ที่กำหนดไว้สำหรับครึ่งปีหลัง ในอัลบั้มใหม่ของ fromis_9 อย่าง From Our Memento Box จะเป็นกิจกรรมโปรโมทครั้งสุดท้ายของ jang gyuri เมื่อเธอสิ้นสุดเวลาในฐานะของสมาชิกจาก fromis_9 และจะได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งในวันที่ 31 กรกฎาคม เพื่อตัดสินใจเริ่มต้นเดินทางครั้งใหม่ สมาชิกทั้ง 8 คนของ fromis_9 นั้น ได้มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทาง PLEDIS แล้วเป็นที่เรียบร้อยเมื่อพวกเขาย้ายมายังค่าย PLEDIS ของเรา ยกเว้น jang gyuri ที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาใหม่กับทาง PLEDIS และยังคงติดสัญญาเดิมกับทางค่ายเก่าอยู่ และทางค่ายนะครับก็ได้แจ้งต่อไปด้วยว่าศิลปินและบริษัทนั้นได้มีการตัดสินใจหลังจากที่พิจารณาแล้วก็คุยกันอย่างรอบคอบแล้ว ถึงแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน ได้โปรดส่งความรักและมอบการสนับสนุนที่ดีของทุกคนไปยัง jang gyuri ผู้ซึ่งมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุดในฐานะของสมาชิกของ fromis_9 และสมาชิกทั้ง 8 คนของ fromis_9 ที่ต่อจากนี้ไปจะเริ่มต้นเดินทางเส้นใหม่ด้วยวงที่มีเพียงแค่พวกเขาทั้ง 8 คน บริษัทของเรานั้นจะสนับสนุน fromis_9 ต่อไปเพื่อช่วยให้พวกเขาเติบโตในฐานะของศิลปิน ในขณะเดียวกันที่พวกเขาทำกิจกรรมในด้านต่างๆ ต่อไปด้วย ขอบคุณมากๆ และนี่ก็เป็นข้อความการแถลงการนะครับของทางค่าย PLEDIS Entertainment ที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวของ jang gyuri หลังจากที่จะหมดสัญญาในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งแฟนๆของ fromis_9 เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่างงกับข่าวที่เกิดขึ้นนี้มากๆ เพราะว่าไม่มีสัญญาณอะไรเนี่ยออกมาบอกก่อนหน้านี้เลย ว่าจะมีสมาชิกเนี่ยที่จะไม่ต่อสัญญาแล้วก็ออกจากวงนะครับโดยเฉพาะ jang gyuri นั้นที่แฟนๆเนี่ยชื่นชอบกันมากๆ และก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง member ของวงที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชมเลยว่า jang gyuri นั้นเธอทำได้ดีมากๆในฐานะของไอดอลและก็สมาชิกจาก fromis_9 ไม่ว่าจะมีงานถ่ายละครหรือว่างานแสดงเนี่ย แน่นหนาขนาดไหนนะครับตารางคิวเนี่ยจะชนหรือว่าว่างน้อยขนาดไหนแต่เธอนั้นเนี่ยก็ไม่เคยที่จะขาดซ้อมหรือว่าไม่เคยขาดการร่วมโปรโมทกับเพื่อนๆเลยและทุกครั้งที่ขึ้นโปรโมทเนี่ยเธอก็ทำได้ดีเสมอแล้วก็ทำได้อย่างเต็มที่มากๆไม่แสดงให้เห็นเลยว่าเธอนั้นเหนื่อยหรือว่าไม่พร้อมซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยแฟนๆก็ชื่นชมมากๆเลยนะครับกับความเก่งความสามารถและก็ความพยายามของ Gyuri ที่เธอนั้นมีต่อ fromis_9 และด้วยเหตุนี้เองแฟนๆก็เลยไม่คิดว่า Gyuri นั้นเธอจะตัดสินใจออกจากวงแล้วก็ออกจากค่ายไปนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในฐานะของ fromis_9 Gyuri นั้นเธอก็ทำได้ดีมาโดยเสมอแล้วก็ทำมาดีโดยตลอดแฟนๆเนี่ยก็เลยชื่นชมและก็รัก Gyuri กันมากๆแต่ว่าหลังจากนี้ไปไม่ว่า Gyuri นั้นจะเริ่มเดินทางเส้นใหม่ในฐานะนักแสดงหรือว่าจะไปที่ไหนเองก็ตามเนี่ยแฟนๆก็จะยัง support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Gyuri อยู่เสมอสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Gyuri จาก fromis_9 ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับและก็ต้องบอกเลยว่าเราก็อึ้งเช่นเดียวกันกับข่าวนี้เพราะว่าถือว่าเราเนี่ยก็เชียร์ Gyuri มานะครับตั้งแต่เข้าแข่งขันในรายการแล้วจนได้เดบิวต์ในฐานะของ fromis_9 นะครับเราเนี่ยก็ยังคงเชียร์แล้วก็ชื่นชอบ Gyuri อยู่เสมอแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยหลังจากนี้ไปไม่ว่า Gyuri นั้นเธอจะเลือกเดินทางต่อเส้นไหนจะเป็นไอดอลหรือว่าเป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่าจะเดินทางในฐานะของนักแสดงแบบจริงจังเนี่ยเพราะว่า Gyuri นั้นก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับในเส้นทางนี้ก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support ให้ Gyuri เนี่ยต่อไปเรื่อยๆเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ fromis_9 แล้วก็เป็นเมน Gyuri รู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้เนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง